ใช่ครับ
ไอ้ซอยใหญ่
อืม
อืม
หมานหมานอยู่เด้อพี่น้อง
เนี่ยซอยเนี่ยไข่ทุกเนี่ย
โอ้
ดูดิเนี่ยซอย
อืม
ปลาไข่
ใหญ่
ดูนู้นเขาดักตะข่ายเหมือนกันนะครับ
เออ ถ้าฝนตกเนี่ยถึงไม่ไปไง
ไปขึ้นรถกันเลยพี่น้องอึ๊บอึ๊บ
ฝนตกปั๊บ แต่น้ำฝนตกก็จบเลย
ไปหาปลากันพี่น้อง
แต่ว่ามันดิ่งลงไปเลย
ทีมงานทีมงานหาปลาเด้อพี่น้อง
ครับ
ทีมงานหาปลา ถึงบ่อแล้วจ้าทุกคน
หันตูดให้แดดอ่ะ
นี่ยิงนี่ไม่รู้นี่แพ้
ไป ฮอด
ไปที่บ้านไปทำโอ้โห
น้องน้ำแล้วเด้อพี่น้อง บ่อธรรมชาติจ้าพี่น้องเอ้ยพุ่นนะน้ำไหลเมื่อคืนฝนตกค่ะพี่น้อง
ปลาขึ้นดิดูดิ
เอ้
ปลาขึ้นไม่มีน้ำว่างเห็นไหมนะ
ย
เห็นปะ เรามาแล้วเราก็ต้องลงนะ
นะครับพี่เปาสุดนู้นเลยครับ
นะ
สุดสุด
พี่น้องไปลงแล้ว <laughs> ลงตะข่ายเด้อพี่น้อง มามา
อืม เนี่ยฝนมันตกล้นเนี่ยที่น้ำ
อืม
ไม่ไหล นี่ผักบุ้งที่บอกนี่ผักบุ้งเนี่ย
จ้า
ยอดพุ่งๆหมดใหม่ๆนะโอ้ยยอดดีแท้ เนี่ยดูสิดูยอดเนี่ย เอดูดิเห็นไหม
อืม
บ่อนี้ผมหามายี่สิบยี่สิบสามสิบปี
เออ คิดว่าแบบเป็นบ่อแบบมีเจ้าของ
เออ
บ่อธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่
ถ้าเขาหลวงก็ขุดไปทำถนนไง
อ๋อ
เป็นไปทำถนน
เป็นบ่อหลวงที่เขาขุดไปเฮ็ดถนนเด้อพี่น้องมันก็เลย กว้างใหญ่ ไพศาลลึกพร้อมค่ะ บ่ได้มาลักป่าไผเด้อค่ะเด้อนี่ <laughs> ไป
แต่ที่อ่ะโอ้โหปลาเต็มเลย ปลาเต็มเลย
ไหน เออ
เอาเบ็ดไม้ตกได้เลยครับ
ก็บอกให้เอาเบ็ดมาก็ไม่เอา เตรียมปฏิบัติการลงค่ายพี่น้องมาหาปลา ไว้จะกินสวย กินเที่ยง
ปลาเยอะ
อืม
ตอนนู้นน่ะปลาว่ายให้เต็มมีน้ำใสเห็นตัวปลา แต่ก่อนเขามาบ้านเพื่อนเขาก็มาบูอยู่อย่างเงี้ยนะโอ้โหแผลเต็มตัวหมด
อืม โอ้
ลุยเลยเนี่ยอย่างเงี้ย หรือส่วน
อืม เห็นบ่ค่ะ ไปใส่บักย่างไก่เลยค่ะ เกือบหอดกลาง กลางบ่อ เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อค่ะสิได้ปลาหลายบ่เด้อพี่น้อง
อืมเอาเลย
มากินข้าว
เนี่ยเรากดแบบเนี้ยที่บอกเนี้ยที่น้ำมันเยอะโอ้โหถ้าน้ำน้อย
ไอ้ที่ผมเห็นมันว่ายตาม
เห็นปะไข่เต็มท้อง
ครับ
มาขึ้นมาแล้วพี่น้อง อืม โอ้ปลาคือตัวใหญ่เถอะวะโอ้
อู้
โอ้ กดปรากฏไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง
อืมไข่
อืม
ท้องป่องเลย
ท้องป่อง ท้องป่องเลย โอ้ ปลากดจ้า ปลากดพี่น้อง โอ้กลับมาแล้วเด้อพี่น้องมานมานมานอยู่จ้า ปลาขาวพี่น้อง โอ้ย พ่อได้กินอยู่จ้าพี่น้อง <laughs>
ไอ้สร้อยใหญ่
อืม
อืม
มานมานอยู่เด้อพี่น้อง
นี่ไอ้สร้อยเนี่ยไข่ทุกเนี่ย
โอ้
ดูดิเนี่ยสร้อยใหญ่
อืม
ไข่
ตัวนู้นเขาดักตะข่ายเหมือนกันนะครับ
เออ
เอ้า อ๋อ
หืม นี่ทำแล้วนี่นี่ทำแล้ว
อืม อ๋อนี่ทำแล้ว
นี่ทำแล้วนี่ตัวใหญ่นี่เดี๋ยวทอดนี่
อืม
เดี๋ยวทอดทำน้ำจิ้ม
โอ้ดูไข่
ไข่ทะลักไข่เนี่ย
อืม
ไข่ล้นเลย
ไข่ล้นเลยโอ้